เนี่ยครับมันใบที่ไปเนี่ยมันก็พยายามแตกออกมาใช่ครับ
ใบก็พยายามแตกออกมาเดี๋ยวมาเดินต้นที่ยังไม่ได้ตัดหญ้าเนี่ย วันนี้ก็ตัดหญ้าเตียนเลยหลังจากที่ตัดแต่งกิ่งเรียบร้อยแล้ว
นี่ตัดแต่งกิ่งได้ประมาณ ยี่สิบวันยี่สิบห้าวันใช่ครับแขนงก็รัดมาขนาดนี้เลย
โอ้ มาขนาดนี้เลยนะแสดงว่าพลังมันดีมากเลยอะ
เพราะว่าเนี่ยผมต้องรีบทำพร้อมสอยเชือกเนาะเพราะปกติแปลงผมจะเต้าลูกด้วยก็ทำหมด
สอยเชือกคือเชือกฟางอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะว่าอันนี้เป็นเชือกโพลีก็เอาไว้เงี้ยนะ
ใช่
อันนี้เชือกฟางอันนี้สอยหมดแล้ว
หมดแล้วครับ
ครับ
เก็บหมดก็คือทำพร้อมกับตัดแต่งกิ่งกับ เก็บแขนงในไปเลยทีเดียวมันจะได้ไม่ทำงานซับซ้อน
ครับ
ไม่เสียเวลาครับก็มันก็ง่ายขึ้นอ่ะง่ายขึ้นที่ผมบอกอะมันหลายขั้นตอนทุเรียนอ่ะมันไม่ได้ยากหรอกแต่แค่เรื่องมากหลายขั้นตอนแค่นั้นเอง แต่ถ้ารู้จักบริหารมันก็จะจบ
ครับ
ง่ายหน่อย
แต่ต้นสุขภาพดีนะดูโดยรวมนะ
ใช้ได้ครับผม
กิ่งไม่ชนกันได้ดู
ผมมองว่าใช้ได้มันก็ต้องคีบออกครับพี่
ครับ
ก็อย่างที่เรารู้ว่าทุเรียนมันเป็นพืชแสงร้อยเปอร์เซ็นต์นะพูดง่าย
พืชแสงใช่มันต้องการแสงร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ๆพืชแสงร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าแสงไม่ร้อยนี่ทุเรียนเนี่ยไม่โตละก็ต้องพยายามอย่าให้กิ่งมันทับกิ่งมันชนกันแค่นั้น
โอ้ยใบนี่มา
ก็ดูจากสุขภาพใบเท่าที่ผมมองมันก็ไม่ได้ขาดอะไรไม่ได้เหลืองไม่ได้อะไรนะ
ใช่ มันขาดแสงเองถ้าได้แสงวันนี้ยิ่งเขียวเร็วนะ
ใช่ครับก็เนี่ยหน้าใบ
ขาดแสงให้มันดึงอาหารขึ้นมานะรับรองว่าดีกว่านี้
ยิ่งแดดดียิ่งกลางไวยิ่งเขียวไว